ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงไอ้จ้า
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดี
ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึงสองกล่องอ่ะเดี๋ยวอ่ะก่อนนะนะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละ กว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ดสิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
ค่ะ โอ
ลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่ม
หลวงพ่อวิชิต ปริมุตโต
ค่ะ
อยู่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดสิบปีก็
เจ็ด
ปวดไมเกรนบวกกับความดันเบาไอไขมัน
ค่ะ
ก็ปวดมากเลยจน
ค่ะ
อยู่ ปกติแบบคนธรรมดาไม่ได้อย่างนั้นเถอะ
อืม
เพราะว่ามันปวดมากไมเกรนนี่ปวดมากไปบวกกับไอ
อ๋อค่ะ
ความดันไขมันนั่น
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้ เป็นสองบวกสามบวกไป
อืมค่ะแล้วตอนที่ปวดค่ะมันมีลักษณะแบบไหนบ้างคะอาการปวด
มัน มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ืม อ๋อ ค่ะทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อ
โอ้ทืรมานคิดว่ายังไงก็คง
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่าไปรักไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็ลักษณะนั้นก็เลยเออ
ค่ะ อืม
มันตรงกับ ที่หลวงพ่อเป็นอืม
อ๋อหมายถึงว่าเอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัว
อาจจะ ใช่ ใช่ ใช่
ไมเกรนใช่ไหมคะ
ใช่
อืมก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
ก็เลยตัดสินใจ พอเหตุการณ์ ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง มันหายปกติไอ้จ้า
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย
อืม
หายเลยเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยอันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อื ม ค่ะ
จะมาจ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติ ไม่ไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้ จับเงินแต่ละวันไม่เคยได้ใช้เงินเพราะว่าจิตนิมนต์อะไรก็ไม่มี
อืม ค่ะ
เป็นพระที่ปฏิบัติ
อา นะคะ
นายเทศทองลายครับ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อายุเท่าไรคะ
หกสิบหกครับ
หกสิบหก ปีนะคะ คุณลุงมีอาการยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ
ตอนนั้นมือมันตายหมดเลยครับ
มือมันตาย
นี่
ชา
ก็คือไม่มีความรู้สึกนั่นเอง
ครับชาหมดเลย
ค่ะเอ่อ
ครับ
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งเป็นมาเจ็ดเดือนนี่นะครับ
เป็นมา เจ็ด เดือนนะคะก็ช่วงที่เป็นอยู่เนี่ยใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ครับ ที่เป็นอยู่ล่ะครับ
ใช่ค่ะช่วงที่มันแบบ
ก็
เอ่อ ไม่รู้สึกเนี่ยแขนไม่รู้สึก
ไม่
ขาไม่รู้สึกเนี่ย ใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ก็นอนอยู่ครับนอนอยู่ในในบ้านนะครับ
เรียกได้ว่าตอนที่มีอาการเนี่ย ก็คือนอนอยู่กับที่คุณป้าก็ต้องดูแลคุณลุง
ดูแล
ครับ
อืม ใช้ ช่วยตัวเองได้ไหมคะ ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ช่วยไม่ค่อยได้หรอกครับ
ช่วยไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกเนาะ
ครับ ครับ
เรียกได้ว่านะคะ ก็ไปลองวิธีการรักษามาแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ เค โอ สัมผัสความเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะดีขึ้นแบบไหนเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับครับ ครับดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นส่วนไหนบ้างคะ
มัน ทั้งหมดเลยครับหลายอย่างครับทั้งทั้ง
ทั้งหมดอ่า ปกติตอนช่วงที่เป็นเนี่ย เป็นส่วนไหนบ้าง
มันเป็นเป็นทั้งหมดเลยครับ
เป็นทั้งหมดก็คือส่วนขา
ครับส่วนขา
ขาเป็นยังไงคะ มีอาการยังไงคะช่วงที่เป็น
ส่วนสมองอะไรทั้งหมดเลยครับ
อืม ช่วงขาก็คือว่าเห็น อ่า เล่าให้ฟังว่าเดินลำบาก ก็คือความรู้สึกเหมือนเท้าชา
ครับเดินเดินครับมันมันเดินมันเท้าช้างครับ <laughs> มันตัวใหญ่ครับ
อ๋ออ๋อ ความรู้สึกเหมือนอาการชาเหมือนเท้าเนี่ยเป็นเท้าช้างเท้าใหญ่มากๆเลย
ครับครับ ครับ
แล้วส่วนสมองเป็นยังไงบ้างคะช่วงที่เป็น
แม้สมองไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ใช้งานไม่ได้
ความจำไม่ค่อยดี
ครับ
ความจำ
สั่งการเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ครับความจำไม่ค่อยดี
อ๋อ ความจำไม่ค่อย
ลง
ทีนี้
ดี
ลงลืมลืมอย่างนั้นนะครับ
กินไอ้นี้ไปแกว่าปวดปวดตามสมองด้วยนะปวดตามตัวตามข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ อะฮะ หลังจากที่ อ่า อาการปวดลดลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สมองเริ่มจำได้ไหม
ครับครับมัน
เริ่มจำได้
จำได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับ
บวม
อ่ะเดี๋ยวลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
ยกมือ อย่างนี้ก็ยกได้เลย
จริงหน้านี่นะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ไม่รู้สึกเลยเนาะหลังจากที่ทาน
ครับครับ
เค โอ ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึงสองกล่องนะคะ อาการดีขึ้น
ครับ
ค่ะ คุณป้ามั่นใจไหมคะว่าคุณลุงดีขึ้นด้วยการทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ค่ะ
ก็มั่นใจอยู่
อืม มั่นใจนะคะ นี่ก็เป็นคุณป้ากับคุณลุงนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดูแลคุณลุงในช่วงที่เป็นดีเนาะทำให้เราแบบได้สุขภาพกลับคืนมาตอนนี้สามารถเดินได้ไหมคะคุณลุง
ครับครับ ครับครับ ครับเดินได้ครับ
เดินได้เนาะอ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวคุณลุงนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเดินลำบากเดินยาก
ครับ
เดี๋ยวคุณลุงจะเดินให้ดูว่า
ครับครับ ครับครับ
สามารถเดินได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อ่ะ เดี๋ยวคุณลุงเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่ะก่อนหน้านะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับครับ
อ่านะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่า
ครับ
ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ แล้วได้สุขภาพกลับคืนมาเนาะคุณลุงเนาะ
แม่
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ปลื้มจ้ะ
จ้ะ
อืม
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณลุงให้เท่าไหร่ดีคะ
สิบคะแนนเลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะมีสิบเต็มสิบนะคะ
ครับ
ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ
ครับ
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือเพื่อนข้างบ้านนะคะ เป็นอยู่มั่นใจในสินค้าได้เลย นี่เป็นเสียงจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ เราอยู่ในพื้นที่จริง ใครมีอาการดังกล่าวนะคะ โทรหาบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ บุ๊กและคุณลุงคุณป้าต้องขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ว่าบุ๊กจะไปลงสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ